ปลวกที่บ้านเยอะจะต้องทำอย่างไรถึงจะไม่บาปเจ้าคะ
ให้คนอื่นทำแทนเราสิบริษัทฆ่าปลวกนี้เขายินดีรับใช้เราอยู่แล้ว เพียงแต่ไปบอกเขาว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องปลวกจะทำยังไงดีถ้าเขาอาสาก็เราก็ไม่บาปเราไม่ได้สั่งเขาแต่อย่าไปสั่งเขาอย่าไปบอกพี่ช่วยมาจัดการปลวกให้หน่อยอย่างนี้บาป แต่ถ้าเขาอาสามาเองเขาไม่เป็นไรครับผม ดำเนินการให้อย่างอย่างนี้ไม่บาปเพราะเขาอาสาเพราะเป็นอาชีพของเขา แต่ถ้าเราไปสั่งเขาเราไปขอร้องให้เขาช่วยนี่บาปทำเองก็ดีขอให้เขามาช่วยก็ดีนี่บาป แต่ถ้าเราไม่ได้ไปขอให้เขาช่วยเพียงแต่บอกให้เขารู้ <laughs> มันต่างกันเนาะเรียก ก็เรียกอุบายนะพระเจ้านี่คืออุบายอย่างพระบางทีมีต้นไม้มา กิ่งไม้มาเกี่ยวกุฏิมดมันขึ้น ก็บอกญาติโยมว่าโยมเอ้ยทำยังไงดีกิ่งไม้มันมาคากุฏิ ทำให้เกิดมดขึ้นมา โยมก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดให้ ถ้าเราไม่ได้สั่งเขาเพียงแต่บอกเขา